สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตจากไลฟ์ก่อนๆกันก่อนเนอะแล้วก็มีเนื้อหาอื่นๆแทรกด้วยถ้าเกิดว่าเราพอมีเวลาพูดคุยกันนะครับพี่ เริ่มต้นอย่างนี้ก่อน ผมเริ่มต้นด้วยตัว กราฟ BCC เช่นเดิมเนอะเพื่อให้เราเห็นว่าเฮ้ยตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแล้วนะครับ โอเค ก็ อันนี้ให้ดูเช่นเคยคือตรงนี้ low zone เนอะสมัยช่วงปลายปี 2022 low zone ก็คือลงไปอยู่ในจุดต่ำสุดที่ 15,600 เนอะ แล้วก็ค่อยๆฟอร์มตัวขึ้นมาเนอะ แล้วก็แท่งนี้เป็นของอนุมัติ spot Bitcoin ETF เนอะแล้วก็ sideway ทีนี้เราขึ้นมาอีก step หนึ่งแล้ว ทีนี้ไอ้ step หนึ่งเนี่ย ตรงนี้ sideway มันเอาไม่อยู่เนาะ อันนี้พี่ๆรู้กันอยู่แล้ว sideway มันเอาไม่อยู่ก็เลย ร่วงลงมา ทีนี้การที่มันร่วงลงมาก็เห็นชัดเจนว่า ตัว ที่เป็นเหมือนการซื้อสะสมมันไม่แข็งแรง ให้พี่จำกราฟที่ผมเคยเอาให้ดูได้นะ ซึ่งช่องเราก็จำได้กันอยู่แล้วแหละ มันไม่แข็งแรงมันก็เลยร่วงมา ข้างล่าง ทีนี้ก็ต้องมาดูว่าข้างล่างที่ว่าเนี้ยกรอบเนี้ยตี 70,000 ถึง 8 80,000 ดิ 80,000 ถึง 90,000 กรอบเนี้ย 80,000 ถึง 90,000 เอาอยู่ไหม ฟอร์มตัวอยู่ไหม ซึ่งถ้าเกิดฟอร์มตัวตรงนี้ ก็จะใช้เวลานาน ถ้า อยากให้เร็วก็ต้องหลุดไปที่ 7 ถึง 80,000 7 ถึง 80,000 อ่ะ จะฟอร์มตัวสั้นกว่า เพราะว่าฟอร์มตัวอยู่ในบันไดขั้นข้างล่าง ลงมา ก็ต้องรอดูนะครับ ซึ่ง ตรงเนี้ยผมก็คำนวณให้พี่แล้วจากไลฟ์เมื่อวานใช่ไหม วันนี้มีข้อมูลอัปเดตก็เลยเดี๋ยวมาลอง อัปเดตเพิ่มเติมกันเนาะ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยผมชอบใช้ข้อมูล ที่เป็นSOPR ใช่ไหม เดี๋ยวผมเปิดให้พี่ดูก่อนพี่ ผมชอบใช้ข้อมูลนี้ตอนนี้ในการแชร์นะ เดี๋ยวนะ ผมปรับ โอเค ฟึบ อ่ะ มาแล้วนะ เช่นเดิม กราฟ Bitcoin เป็น Short Term Holder ที่เป็น SOPR SOPR คือ Spending Output Profit Ratio นะครับ ก็เช่นเคย คร่าวๆ จริงๆ คนก็คุ้นเคยอันนี้อยู่แล้วแหละ นี่น่าจะแบบสัก 3 ไลฟ์ 4 ไลฟ์แล้วมั้ง ก็คือตัว SOPR เนี่ย เป็นตัวที่บ่งบอกว่าถ้าเกินเลข 1 ตรงนี้ด้านซ้าย เกินเลข 1 ขึ้นไปแปลว่า คนกำไร ซึ่งการที่คนกำไรได้นั่นแปลว่า พอราคามันค่อยๆขึ้นน่ะ ไอ้ SOPR ค่าตรงนี้ก็ขึ้นด้วย แต่เมื่อขึ้นไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย แล้วมันเกิด ไซด์เวย์หรือไม่ก็ราคาลงมา นั่นแปลว่าคนจะเริ่มกำไรน้อยลงใช่ปะ น้อยลงไปจนเท่าทุนจนขาดทุน ซึ่ง กราฟที่ผมแสดงเนี่ยมันเป็น EMA 155 วันเนอะมันก็แสดงเป็นเทรนด์ได้ เทรนด์เฉลี่ยตรงเนี้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ เกิดการ sideway ประมาณนึงหรือ down ก็ได้ มันก็จะแตะประมาณ1พอแตะสักพักนึงแล้วก็เด้งเช่นเคย ขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดพอ sideway ก็ค่อยๆลงแล้วก็แตะค่าประมาณ1จริงๆอันนี้คือ 0.999 อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เด้งนะ สิ่งที่เราคาดการณ์ต่อไปเราก็เชื่อว่าตรงนี้คือจุดแตะจุดสูงสุดใช่ไหมพอ sideway ปุ๊บคนเริ่มไม่กำไรเท่าเดิมก็กำไรลดลงเรื่อยๆคือเทรนตอนนี้กำไรลดลง เกือบจะเท่าทุนแล้วนะซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ ถ้าผมเอาให้ชัดๆนะผมจะเรียกเลขด้านหลังแล้วกันพี่เห็นเลขป่ะมัน 1.0030 ผมเรียกมันว่า30แล้วกัน แล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ยเรียก31อย่างนี้เรียก37อย่างเงี้ยนะตอนนี้มันอยู่ที่30แล้ว จากเดิมที่มันขึ้นไป ด้านบนเนี่ยมันอยู่ที่149จาก149มันลงมา ตอนนี้ เหลือ30ซึ่ง เราเนี่ย ก็พยายามคำนวณกันว่าเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะถึงตกแตะตรงนี้ใช่ป่ะเผื่อว่าพอแตะเสร็จ อีกไม่นานมันจะได้เด้งเนาะอย่างตรงเนี้ยแตะเสร็จปั๊บเนี่ยใช้เวลาประมาณอาทิตย์2อาทิตย์มั้งเนี่ยจากเท่าไหร่อ่ะแป๊บนึงเราดูนะ สมมติจากตรงนี้วันที่5กันยา แล้วกลับมาเด้ง ประมาณ19-20กันยา ก็ เดี๋ยวนะจากวันที่5ใช่ไหม15วัน2อาทิตย์ตรงนี้2อาทิตย์แต่ตรงนี้มันประมาณเดือนนิดๆทีนี้เราเอาแค่แบบอ่ะเชื่อว่ามันจะมาแตะตรงนี้ก่อนที่เราคำนวณรอบที่แล้วที่ผมคำนวณนะผมบอกว่าประมาณเดือนนึงโดยประมาณ ที่จะลงมาเดือนนึงกรณีที่ไซด์เวย์ในกรอบแคบๆเนี่ยประมาณนี้แหละถ้าเกิดแบบ อยู่ในประมาณ 80,000 85,000 sideway ไปเรื่อยๆเนี่ยใช้เวลาเกือบเดือน โดยประมาณนะโดยประมาณ ซึ่งมันก็แล้วแต่ต้องเอาง่ายๆว่า25วันถึง30วันละกันกรอบประมาณนี้นะครับแต่ถ้าระหว่างทางอ่ะมีการร่วงแรงเกิดขึ้นอ่ะ ไอ้25วันถึง30วันมันก็จะลดลงอันนี้พูดถึงว่ามันจะลงไปแตะที่1เนาะ1เนี่ยก็คือคนเท่าทุนกันหมดเลยตามเทรนด์เนี่ย ซึ่งถ้าเกิดเอาแบบว่าวันนี้พรุ่งนี้หรือแบบภายใน 2-3 วันนี้แล้วแบบลงแรงเลยอ่ะแล้วแบบ แล้วเด้งขึ้นอ่ะ อันนี้เรากำลังคาดการณ์ว่ามันเด้งขึ้นนะ ถ้ามันลงแรงแล้วเด้งขึ้นเลยเนี่ยมันต้องลงแรงในระดับลงไปประมาณติดลบประมาณ 12,000 เหรียญถึง 14,000 เหรียญ พี่ลองคิดดูตอนนี้ประมาณ 12,900 ตีว่า 13,000 ตีว่า 13,000 นะถ้าลงไป แบบทีเดียวแรงๆเลยเนี่ยคือลงไปอยู่ในกรอบคือ 12,000ลบกับ 14,000 ใช่ไหมก็จะเป็น 69,000 ถึง 71,000ถ้าลงแบบเร็วๆเลยนะพี่ต้องการแบบเจ็บแต่จบเร็วๆเลยมันจะลงไป 69,000 ถึง 71,000 เอาเป็นว่า 70,000 บวกลบ แต่ถ้าไม่ได้ลงแรงเนี่ยภายในวัน2วัน3วันเนี่ยไม่เกินเนี้ย แล้วมัน sideway เรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ย ไอ้ลงแรงเนี้ยก็อาจจะไม่เกิดขึ้นแล้ว ก็ต้องมารอดูนะครับอันนี้คือการคาดการณ์นะบอกอีกครั้งหนึ่งว่า ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าได้พี่เข้าใจไหมแต่แน่นอนเมื่อไหร่ก็ตามที่เทรน มันค่อยๆออก sideway แล้วเนี่ยมัน sideway ลงมาเนอะอันนี้เป็นผมปรับเป็น1เดือนนะปรับเป็น1เดือนให้เห็นภาพว่า ไอ้ตัวค่า SOPR เนี่ยก็ค่อยลดลง เนี่ยล่าสุดคือตรงนี้ ขยายนิดนึง ล่าสุดคือเนี่ยที่ผมบอกเลข30เนี่ย คือตรงนี้ไอ้30เนี่ย มันต้องลงไปเหลือ0นะแต่ถ้าใครจำได้ผมพูดค่าตรงนี้ครั้งแรกเลยคือตอน35ก็คืออยู่เนี่ยครั้งนี่คือวันที่ผมพูดครั้งแรกเลยคือตอนที่มันราคาเนี่ย349เนี่ยตีว่า35พูดมากี่วันแล้ว1 2 3 4วันนี้วันที่5 5วันเนี่ย5วันเนี่ยหายไป5ใช่ไหม5วันเนี่ยหายไป5เนี่ยเอาง่ายๆถ้าตีง่ายๆเลยนะพี่เห็นเลข30ป่ะแปลว่าใช้เวลาทั้งหมด30วันอันนี้ตีแบบง่ายๆก่อนนะ เนี่ยประมาณเนี้ยแต่ถ้าอยากให้มันเร็วกว่านั้น ก็คือต้องร่วงแรง ถ้าถามผมนะพี่ ผมมีความรู้สึกว่า ถ้าได้สักแบบ ต่ำกว่าประมาณ 80,000 น่ะ ถ้ามันสามารถร่วงลงมาแล้วก็เลี้ยงๆต่ำกว่า 80,000 ให้เห็นเลข7อ่ะ คนมันจะ เขาเรียกว่า ความกลัวจะยังคงอยู่คือมันจะขึ้นเฟียเฟียเฟียไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วคนมันจะท้อมันจะยอมมันจะไม่เข้า คนจะไม่เข้าผมว่าถ้าเกิด ไม่อยากให้การ sideway เนี้ยนานอ่ะ ต้องร่วงต่ำกว่า 80,000 แล้วก็ค่อย sideway ตรงนั้นอันนี้จะเร่งเวลาได้ เอาง่ายๆว่า อาจจะขึ้นมาทำระดับเขาเรียกว่าไม่ใช่ขึ้นหรือลงมาเปลี่ยนระดับคือจากตอนนี้ระดับมันอยู่เหนือประมาณ 80,000 ใช่ป่ะ ถ้าว่ากันเอาใกล้ๆเนี่ยหรือระดับมันแบบ sideway เงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก็ ถ้ามันลงไป1อ่ะก็คือใช้เวลา30วันประมาณนะ 25-30 วัน แต่ถ้ามันลงมาทำระดับข้างล่างมันอาจจะเร็วกว่านั้นไงผมก็เลยอยากจะได้แบบลงมาทำระดับข้างล่างมากกว่าคนก็กลัวด้วยแต่ทั้งหมดทั้งมวลเป็นการคาดการณ์เนาะพี่ไปคำนวณเองได้ ตัวข้อมูลอ่ะอยู่ในเว็บไซต์ของ CryptoQuant อยู่แล้วนะ แล้วก็สมมุติถ้ามัน sideway อย่างนี้ไปอ่ะสมมติตีว่า sideway ไป เดือนนึงสมมุตินะ แล้วถ้าเกิดแบบเอ้ยพี่ฮอทำไมมันยังไม่ขึ้นอ่ะก็อย่าลืมว่าบางทีมันก็อยู่ตรงนี้ไง เดี๋ยวแชร์ก่อน เนี่ยบางทีมันอยู่แบบนี้ไงอย่างตรงนี้เมื่อกี้ที่เราคุยกันก็คือยังใช้เวลา2อาทิตย์เลยเห็นปะ แล้วตรงนี้ใช้เวลาเดือนหน่อยๆเนี่ยบางทีเราไม่รู้ไงมันอาจจะใช้เวลาตรงนี้อีก เพราะฉะนั้นน่ะ ก็ต้องรอดูต่อไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างนี้ที่ผมเอามาแชร์แบบ เฮ้ยเราอาจจะต้องรอหน่อยนะอะไรเงี้ยคือให้พี่จะได้รอแบบมีเป้าหมายว่าแบบเฮ้ยมันก็มีช่วงเวลาของมันอยู่ใจเย็นๆเพราะไอ้ค่า short term holder ของ SOPR เนี่ยมันยังไม่ลงแตะเลยนะ มันยังไม่ลงแตะเลยแล้วอีกอย่างนึงถามว่ามีโอกาสเกินเดือนไหมอาจจะมีถ้า Bitcoin ราคาขึ้นไปแทนที่ มันจะลงไปแตะหนึ่งแล้วขึ้นไป เขาเรียกว่าย่อให้สุดแล้วลงแล้วก็ขึ้นเนี่ยมันดันกลายเป็นอย่างเงี้ยมันร่วงๆอยู่เสร็จปั๊บราคามันขึ้นไงไอ้ค่านี้ก็ขึ้นด้วยเพราะคนกำไร เห็นไหม มันก็ต้องรอไปอีกนะถ้าทางที่ดีก็คือมันแปลกเนอะเรากำลังจะทำให้ เหมือนราคาบิตคอยน์อย่าเพิ่งขึ้นเลยอย่าเพิ่งขึ้นเลยให้มันแบบ ทุกอย่างมัน confirm ตรงนี้ก่อนจะได้ขึ้นทีเดียว ทีนี้ถ้ามาดูอีกข้อมูลหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นข้อมูลที่ทำให้พี่ แบบใจชื้นขึ้นแล้วกันคืออันนี้ ให้ดูราคา อันนี้เป็นราคาบิตคอยน์เนาะถ้าเราดูใกล้ๆผมเอานี้ออกนิดนึงเนาะ ถ้าพี่ดูแค่เนี้ยพี่ก็เห็นใช่ไหม ด้านล่างเป็นวาฬเก่าเนาะสีเทาด้านบนเป็นวาฬใหม่ ซึ่งวาฬใหม่เนี่ยก็ น่าจะรวมถึงพวกบริษัท เอกชนที่หรือบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ที่เขาพยายามประกาศว่าเขากำลังจะทำตัวเองเป็น Bitcoin Treasury ที่ ระดมทุนเงินมาซื้อตัว Bitcoin เก็บไว้อะ ซึ่งพี่เห็นไหม ซูมเข้าไปอีก พี่เห็นไหมว่าอยู่ดีช่วงเนี้ย มันขึ้นแปลกปกติอะพี่เห็นแท่งไหมวาฬยังเก็บอยู่นะซึ่งไอ้แท่งเนี้ยที่เก็บเยอะๆเนี่ยคือวันที่13มีนา วันที่13มีนา13 14 15เนี่ยเขาเก็บเยอะมาก13 14 15เขาเก็บเยอะมาก ตอนนั้นน่ะมันราคาเท่าไหร่13 14 15ขอเช็คนิดนึง ถ้าตีเป็น7วัน อันนึงนะขอแชร์ก่อนแต่จริงๆก็กลัวนะแชร์ไอ้เว็บ CoinMarketCap ทีไรอ่ะกระตุก ทุกทีเลย นะครับ13ก็ประมาณอันนี้12เนี่ย13ก็ประมาณเนี้ย 83,000 3เนี่ย14เนี่ยลงมา 80,000 แล้วก็15ก็ประมาณ 83,000 84,000เนี่ยเขาเก็บตรงนี้เยอะมากเลยพี่เฉลี่ยประมาณ กรอบประมาณ 80,000 ถึง 83,000 นะ พี่ก็คิดดูว่าจะเป็นยังไง นะเดี๋ยวเรามาดูสุดท้ายอีกนิดนึงคือตัว Fear and Greed 22 22นะ ก็ยังเกาะกลุ่มอยู่ คือตอนนี้เรายังอยู่ในจุดที่แบบว่าถ้าย้อนกลับไป2ปีเนี่ย เราอยู่ในจุดที่คนแบบกลัวสุดๆอยู่เหมือนกันนะ ยังอยู่แบบก็ยังกลัวอยู่เฟีย ผมว่าคนยังกลัวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็อัปเดตประมาณนี้ละกัน หลักๆเอาให้ดูว่า เฮ้ย ตอนเนี้ยพี่ใจเย็นเลยสบายๆ รอไปก่อน เพราะว่า ชัดเจนว่าตลาดอ่ะต้องปรับฐานนะ แต่ถ้าปรับไม่ได้อ่ะ ก็คือเป็นอีกช้อยนึงเลยก็คือจบรอบถูกป่ะ แต่ สำหรับเราอย่างผมอย่างเงี้ย ผมก็ยังมองว่าเฮ้ยมันต้องปรับฐานได้สิ ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างที่เราพูดคุยกันในไลฟ์ก่อนๆมาแล้วกัน ไม่ได้สาธยายยาวมาก แต่เอาเป็นว่าด้วยแรงตอนนี้มันก็ยังมีคนที่สะสมอยู่อย่างชัดๆเลยก็วาน เมื่อกี้ช่วงวันที่ 13 14 15 พี่เห็นแท่งที่ผมซูมเข้าไปเนอะว่ามันแบบอยู่ดีก็ปี๊ดขึ้นมานะ จริงๆพวกวานเนี่ยพฤติกรรมเนี่ยผมบอกได้เลยนะที่ผมติดตามมา สะสมต่อเนื่อง ยังสะสมอยู่ต่อเนื่องนะครับ ตลอดมาตั้งแต่ Bitcoin เบรกมาเนี่ยเขาก็เก็บสะสมมาอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้น เราก็ต้องมาดูว่า มันจะเป็นยังไงต่อไป ซึ่งผมมองว่าถ้ามันมีโอกาสที่จะ ร่วงลงมาต่ำกว่า 80,000 ซึ่งพูด เหมือนกันทุกไลฟ์อยู่นะ จากข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้ จังหวะที่พี่ DCA ตอนนั้นได้ยิ่งดีใหญ่เลย เพราะว่า พอมันต่ำกว่า 80,000 เนี่ย ตัวเลขในยสำคัญหนึ่งก็คือ 79,000 79,000 เนี่ยคือ ราคาที่มีต้นทุนมากกว่า Micro Saylor เนี่ยหรือบริษัท MicroStrategy ที่เก็บ Bitcoin มากที่สุดในโลกตอนนี้ มากกว่าแค่ 20% แต่เราเพิ่งเข้ามา MicroStrategy สะสมมา 5 ปี ไม้แรกของเขาคือราคา 20,000 แล้วเขาก็เก็บสะสม DCA มาเรื่อยๆ อย่างที่วันนี้เขาก็เก็บเพิ่มถูกไหม 10 ล้านเหรียญเก็บมา 130 Bitcoin เขาเก็บมาเรื่อยๆ เขาใช้เวลา 5 ปี แล้วพี่เพิ่งมาเริ่มตอนนี้ ไม่ต้องไป เริ่มต้น 5 ปีแบบเขาอะแต่พี่ก็ได้ต้นทุนน่ะ ที่ต่างจากเขาอะมากกว่าเขาแค่ 20% ผมก็เลยมองว่าตั้งแต่ 79,000 ลงมา ยิ่งสมมุติพี่ได้ 78,000 เนี่ยอุ้ยไม่ถึง 20% ยิ่งลงมาเรื่อยๆยิ่ง ตัวเลขหนึ่งที่ผมเล่าให้ฟังคือ 74,000 เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เป็นต้นทุนเดียวกับ MicroStrategy เลยแต่เป็นต้นทุนที่ผ่านมา 5 ปีอ่ะเหมือนฝากพันธบัตร ดอกเบี้ย 3% เนี่ยทบมาเรื่อยๆเนี่ยแล้วมาซื้อตอนนี้จะเป็นต้นทุนเดียวกัน ผมก็เลยแนะนำว่าลองดูถ้าเป็นรอบ DCA ของพี่พอดีอ่ะแล้วยิ่งตอนนั้นอ่ะมันราคาร่วงประมาณ เห็นเลข7 70,000 กว่าๆซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกสุดท้ายมันจะร่วงลงไปถึง7อีกรอบนึงไหมแต่ก็คาดหวังแบบนั้นเพราะว่า พอมันซึมๆไปเรื่อยๆอ่ะพอมันซึมๆไปเรื่อยๆบางทีจังหวะที่ซึมอ่ะมันทุบง่ายพี่ ตอนนี้ต้องยอมรับนะว่า วาฬในตลาดตอนนี้ กำลังแบบเหมือน control ราคาบางอย่างอยู่แล้วก็เล่น short long กันไปพี่เห็นก็พี่ก็เห็นอยู่ว่าเขา manipulate ตลาดอยู่วาฬเนี่ยเพราะอะไรเพราะสภาพคล่องมันต่ำพอสภาพคล่องมันต่ำอ่ะมันใช้เงินนิดเดียวมันสามารถทำให้ขึ้นและลงได้ง่าย นะเพราะสภาพคล่องตอนนี้ในโลกของ ไอตัว Bitcoin เนี่ยตลาดตอนนี้มันตึงตัวปลาส้มมันเหลือน้อยอย่างที่เราติดตามคือตอนนี้ ตลาดอ่ะ ก็ยังตึงตัวนะพี่เดี๋ยวผมแชร์ให้ดูก็ได้ว่า ตัว สภาพคล่องในตลาดมันก็ลดลงเรื่อยๆนะ เนี่ย ไม่ค่อยได้เปิดอันนี้ให้ดูเนอะแต่อันนี้เปิดนะ Bitcoin Exchange Reserve ทุก Exchange นะทุก Exchange ถ้าเราดูเนี่ยลดลงเรื่อยๆเฮ้ยมันติดไอ้นี่ป่ะติดกรอบเนี่ยพี่เห็นไหมก็ลดลงเรื่อยๆถ้าไปดูขยายใกล้ๆหน่อยเป็นเดือนหนึ่งแล้วกัน ถ้าเดือนหนึ่งก็จะเห็นว่ามันลดลงแน่นอนว่าต้องมีขยับบ้างเนอะ เติมเข้ามาเพื่ออะไรเพื่ออาจจะขายก็ได้เติมเข้ามาเพื่อขาย เดี๋ยวแน่นอนพอขายอาจจะมีคนเก็บพอคนเก็บแล้วโอนออกมันก็จะ ค่อยๆหายไปค่อยๆหายไป แต่เวลาถ้าพี่สังเกตนะกรณีที่ไอเนี่ยมันขึ้นอ่ะปกติมันจะเป็นช่วงที่ตลาดอ่ะ เขาเรียกว่า ตลาดมันราคามันลงมา เพราะมันโอนเข้าไปแล้วขายไงแล้วตลาดลงมาแต่เมื่อไรก็ตามที่ตลาดมันเป็นขาขึ้นเนี่ยมันจะตรงข้ามกันเพราะเมื่อตลาดราคามันขึ้นเนี่ย ส่วนใหญ่อ่ะมันจะถูกซื้อแล้วโอนออกมาก็คือไม่ขาย เอาง่ายๆเดี๋ยวดูอ่ะดูงี้ก็ได้ เนี่ยยิ่งตอนเนี้ยพอมันราคามันพุ่งขึ้นน่ะสภาพคล่องค่อยๆหายไป ค่อยๆหายไปอันนี้คือราคาลงนะเนี่ย สภาพคล่องก็ยังแบบ ยังไม่ได้พุ่งขึ้นอ่ะนั่นแปลว่ามันมีการสะสมอยู่มันมีการสะสมเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับแต่เอาเป็นว่าตลาดตอนนี้ก็ ขาดสภาพคล่องไปเยอะเนอะก็รอติดตามกันต่อไป